สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทัชชาคนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาชมวิว แล้วก็มาชมหมู่บ้านใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ว่างนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรก็เลยพาเพื่อนๆมาเลาะนะคะ มาดูหมู่บ้านใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ แต่ก่อนนะเมื่อก่อนนะคะ ก็เป็นสวนอินทผลัมนะคะ ซึ่งเป็นป่าที่รกมากๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ทำเป็นสวนนะคะ เป็นไร่สวนนะคะ แล้วก็จะมีรั้วรอบขอบชิดไปหมดนะคะ ผ่านมาแค่ไม่กี่ปีตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นรัฐบาลนะคะอันนี้เป็นการคาดเดานะคะ น่าจะเป็นรัฐบาลนะคะที่ซื้อที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทำการก่อสร้างนะคะ มารื้อต้นอินทผลัมทิ้งนะคะ แล้วก็มาปรับดินใหม่ ตอนนี้นะคะก็ก่อสร้างเป็นบ้าน เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บางหลังนะคะ ก็มีการย้ายเข้ามาอยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นทะเลนะคะ ซึ่งจะเป็นทะเลที่มีสองฝั่งนะคะ ก็คือทะเลจะอยู่ระหว่างกลางนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งทางบ้านของเรานะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งที่ทางรัฐบาลถมดินนะคะ ทำเป็นเกาะเกาะใหม่นะคะ ที่ทำเป็นหมู่บ้านใหม่ให้กับประชากรของประเทศนี้นะคะ จากที่เรามองออกไปด้านนอกนะคะ จะเห็นเป็นตึกสีเหลืองๆนะคะ ตึกนี้นะคะ ที่อยู่ท้ายสุดเลยนะคะ แล้วก็มีรถจอดอยู่ด้านหน้า คิดว่าน่าจะเป็นร้านค้านะคะ ที่เปิดให้บริการแล้ว เพราะว่าดูจากลักษณะนะคะ น่าจะเป็นร้านค้ากับร้านอาหาร พวก coffee shop อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราดูจากด้านในนะคะ มองออกไปด้านนอกเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะ วางเรียงอยู่ด้านนอกนะคะ คิดว่าน่าจะเปิดให้บริการแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จากป่าอินทผลัมกลายเป็นป่าคอนกรีตหมดแล้วนะตอนนี้ ซึ่งตอนที่เราย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ถัดไปนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ตอนที่เราย้ายมาอยู่ใหม่ๆ แต่งงานแล้วก็ย้ายเข้ามาเนาะ ก็ตอนนั้นนะคะยังเป็นชนบทอยู่เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นชนบทนะคะ ก็คือรอบๆบริเวณนะคะ ก็จะเป็นป่าอินทผลัมหมดเลยนะคะ จะเป็นป่าตอนนี้นะคะ ผ่านมาแค่ไม่กี่ปีก็กลายเป็นป่าคอนกรีตนะคะ แล้วก็ ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดเลยนะพวกตึก ทั้งหลายนะคะเนี่ยค่ะ ก็ใช้ระยะการก่อสร้างไม่นานนะคะแป๊บเดียวจริงๆนะคะแค่แป๊บเดียวไม่ได้มาดูแค่แป๊บเดียวนะคะก็นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยย้ายเข้ามาอยู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะปรับพื้นที่สวยงามเลยนะคะตรงบริเวณนี้แต่ก่อนเราชอบมานั่งทะเลนี้นะคะแต่ก่อนนะเป็นป่านะคะเราก็จะมาจอดรถแล้วก็มานั่งดูทะเลแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะทุกวันนี้กลายเป็นป่าคอนกรีตแล้วก็ สวยงามมากๆนะคะแล้วก็มีความเจริญเร็วมากๆนะคะ ป้าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกกันนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะฝั่งนี้นี่ค่ะฝั่งนี้ดูความเจริญนะคะจากเมื่อก่อนนะคะถ้าลองหลับตาแล้วก็จินตนาการดูนะคะจากเมื่อก่อนเป็นป่าอินทผลัมนะคะแถวบริเวณนี้นะคะจนไปจนสุดโน่นนะคะก็จะเป็นการทำสวนทำฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มพวกฟาร์มสัตว์นะคะเวลาเราขับรถผ่านมันจะมีกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นพวกมูลของสัตว์เนาะแล้วก็ มันก็จะเป็นการทำสวนนะคะส่วนมากนะคะที่แถวที่เราอยู่ชนบทเนี่ยนะคะแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นชนบทแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีความเจริญมากๆเลยนะคะสังเกตดูโน่นฝั่งโน้นเหมือนกันนะคะโน่นจากที่เรามานั่งดู มานั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะมานั่งดูทะเลนะคะฝั่งโน้นที่เรามาอยู่ใหม่ๆนะคะเขากำลังมีการถมดินนะคะแต่ว่าผ่านมาไม่กี่ปีตอนนี้เป็นตึกนะคะก็คือตึกโผล่ขึ้นมายังกระดอกเห็ดเลยนะคะโน่นนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหมาะกับการมานั่งชมวิวสวยๆนะคะจากเมื่อก่อนน่ากลัวมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ ประเทศบาห์เรนนะคะจากเมื่อก่อนที่ยังไม่มีความเจริญสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทุกวันนี้มีความเจริญ ไปไกลเลยนะคะก็คือ มีตึกมีอะไรนะคะมีการถมเกาะอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำหมู่บ้านใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวว่างๆนะคะน่าจะประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะพาเพื่อนๆนะคะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือฝั่งโน้นนะคะที่เป็นเกาะใหม่นะคะก็จะเรียกว่าเกาะใหม่ก็ได้นะ <laughs> จริงๆมันก็เป็นเกาะนานแล้วแต่ว่าเป็นหมู่บ้านใหม่แค่นั้นเองนะคะที่รัฐบาลเพิ่งสร้างเสร็จนะคะแล้วก็น้องชายของพ่อโย่งนะคะก็ย้ายเข้าไปอยู่เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะคะซึ่งเป็นบ้านที่รัฐบาลนะคะก็จัดทำเอาไว้ให้กับประชากรของเขาที่แต่งงานแล้วก็ มีอายุการแต่งงานเนี่ยนะคะครบ5ปีขึ้นไปนะคะก็ จะมีบ้านของรัฐบาลนะคะให้ แต่ว่าเราก็จะต้องมาผ่อนทุกเดือนด้วยนะคะ อันนี้ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะเกี่ยวกับรัฐบาลนะคะอันนี้ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่เนาะ